เนี่ยจะให้ดูนะครับว่า เราเนี่ยตัวแบบ เป็นๆแล้วก็ใหญ่มากเทียบได้นะครับกับนี่เลย มือถือวางมือถือข้างๆนิดนึง นี่วางมือถือนิดนึงให้เห็นนะครับนี่ วางมือถือเนี่ยตัวเดียวกุ้งแบบว่าใหญ่มากกุ้งโอ้โหมือถือ2เครื่องอ่ะ นี่ 1299 เราไม่ขายนะครับขายแค่699นะครับนี่เห็นไหมคนทยอยแบบว่าส่งเข้ามากันเนาะบอกว่าแชร์แล้วนะคะแชร์แล้วค่ะโอเคแจกหมดนะคะ ไม่ต้องห่วงพี่โก้ไม่โกหกนะคะบอกว่าแจกก็แจกนะคะส่งที่อยู่มาจ่ายเฉพาะค่าส่งนะคะ นะเดี๋ยวเราว่ากันแต่วันนี้เนี่ยมาร้อนๆอย่างนี้ น้ำลายไหลอ่ะ กุ้งแบบว่า โอ้ย ใหญ่เกินปะวะ ขาดทุนไหมร้านอ่ะ699เนี่ย699ขาดทุนปะเนี่ย เนี่ยหน้าพี่โก้หมดหน้ายาวมากเลยนะมันยาวกว่าหน้าฉันอีกอ่ะ เนี่ยยาวมากเลยอ่ะ แล้วก็แบบเกี๊ยวอ่ะ เกี๊ยวนี่ต้องบอกเลยนะ เป็นเกี๊ยวที่แบบว่าห่อตัวต่อตัวแล้วเป็นกุ้งแชบ๊วยเนี่ย กุ้งทะเลนะครับอยู่ในนี้ เดี๋ยวแหวกให้ดู เลิศเลิศมากนี่แล้วเป็นสูตรของร้านเรา อันนี้แหวกให้เห็นเลยนะเนี่ย เฮ้ยน้ำลายจะไหล นี่เป็นกุ้งอย่างนี้เห็นไหมเห็นกุ้งไหมกุ้งเป็นชิ้นๆเนี่ยเป็นตัวเลยอยู่ข้างในเป็นตัวนะครับไม่ใช่เศษกุ้งนะครับ แล้วก็กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่น้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มซีฟู้ด เป็นมิติใหม่ของการกินในยามบ่ายอย่างนี้มื้อเที่ยงหรือจะเป็นมื้อเย็นสั่งไปได้เลยนะครับเนี่ย โดนใจ เอาพริกแห้ง ดาราชิลลี่ โรย กรอบ กินกับข้าวก็ได้ เนี่ย เป็นพริกนี้นะ มันใช่เลย กินกับก๋วยเตี๋ยวก็โดน แล้วก็ กินกับกุ้ง มังกร นี่มังกร ฉันจะแบบว่า แกะมายังไงใหญ่มาก เนื้อกุ้งแบบ คุณแม่ขา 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 โอ้ยตายแล้วตายแล้ว โอ้ย วันนี้เพียง699เองนะเนี่ย คุ้มสุดคุ้ม
เนื้อเด้งมากเลยใช่ไหมคุณโก้
ใช่ เดี๋ยวก่อน เพราะว่าเขาผ่ามาให้ละไม่ยาก ไม่ต้องใช้มือแกะให้เสียเวลา นี่เพราะว่าอยากจะได้ให้เห็นเนื้อใหญ่ๆ คุณแม่ขาคุณพ่อขานี่หัวกุ้ง กุ้งมังกรไม่ใช่แบบว่ากุ้งแม่น้ำนะ อันนี้เป็นแบบว่า กุ้งมังกรใช่ไหม นี่ โอ้โหใหญ่มากเลยอ่ะใหญ่มากสวัสดีค่ะคุณลูกเกดคุณสัตย์ชาคือน้ำลายใช่ไหมนี่แล้วจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มซีฟู้ด จิ้มด้วย ปกติอ่ะ เขาจะกินกันแบบบะหมี่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่วันนี้ก็เปลี่ยนบ้างมากินกับเกี๊ยว เป็นเกี๊ยวกุ้ง ในกล้องขอช่วยหน่อย มันแซ่บโดนใจ ใช่เลย ใหญ่มาก มีล็อบสเตอร์ เนี่ย อันนี้นะ ให้เห็นกุ้งมังกรเนี่ย กินหลายคำก็ไม่หมด จะเป็นเกี๊ยวก็ได้หรือเป็นบะหมี่ก็ได้นะ อร่อย บางทีคนเบื่อ แบบ ก๋วยเตี๋ยวไก่ ก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเครื่องในก๋วยเตี๋ยวปลา ลองกินก๋วยเตี๋ยวซีฟู้ดบ้าง เพราะที่ร้านโก้นะครับจะมีตั้งแต่ บะหมี่ปูจักรพรรดิมีปูด้วย แล้วก็มีบะหมี่กั้งเดอะคิงมีกั้งด้วย แต่อันนี้จะเป็นเมนู top เลย กุ้งมังกร กินไม่หมดมันอิ่มจริง จานเดียวนี่ใช่เลยอ่ะ 1,299 เหลือแค่ 699 นะครับ เนื้อเด้งมาก แล้วยังแถมกระดูกให้อีก โปรโมชั่นเฉพาะวันนี้นะครับคลิปนี้ คนที่มีอันนี้เท่านั้น ถ่ายรูปไว้ ดกหรือไม่มาหามั้ง ให้ คนที่กดไลค์กดแชร์ให้ฟรี ทักไปเลยที่ LINE@ nokrestaurant คุณ ฟินจริง กับพริกกรอบ พริกกรอบไม่เผ็ด จะราดข้าวหรือกินเลยก็ได้ ไม่เผ็ดกรอบ เหมือนแบบชิปส์เหมือนอะไรเงี้ย แล้วอีกอันที่แบบว่าขายดีมาก มันจะเป็น กากหมู น้ำพริกกากหมู ก็เหมือนแคบหมูอ่ะ เนี่ย มันแคบหมูเงี้ย แล้วมันจะเป็นแบบอบสมุนไพร150 บาท น้อยอีก อยากเบิ้ลเลยแต่ กุ้งมังกรไม่ใช่มาก กัดมาแล้วก็ไม่หมดสักที คือแล้วแบบขนลุก สวัสดีคุณตามไหมครับ กินกับพริกกินกับกากหมู มันโดนใจเรามาดูซื้อส่วนหัวมากินได้ไม่มีไข่ จะได้ มันไม่แกะส่วนหัวเลย โอ้ย เลิศ แม่ขา แกะหัวกัน โอ้ย โอ้ยเลิศ ไม่ได้ เอาให้หมด ไม่ให้เหลือเศษไม่ให้เหลือซาก นี่ Oh my gosh Oh my gosh Oh my gosh ฉีกยังไงเนี่ย สวัสดีครับ ใครเอ่ย ญาติเยอะเหลือเกิน อ้าวสวัสดี กำลังไลฟ์อยู่เลยเนี่ย นี่เกี๊ยวกุ้งมังกร สนใจสั่งได้นะนี่ อืม อืม มีตรงไข่
ครับผม
เอาให้เกลี้ยง เดี๋ยวไม่คุ้ม เอาให้แบบว่า ให้ไปฟ้องเจ้าสมุทรเลยอ่ะ นี่เลย นี่มากินก๋วยเตี๋ยวหรือว่าอะไร อ๋อ บังเอิญเลยใช่ไหม นี่
วันนั้นเราจะขับรถนี้
จ้ะนี่เลยซีฟู้ด
ตังกลับบ้านได้ไหมครับ
จิ้มเลย นี่
บ้าน ครับผม ตังกลับบ้านได้ครับ เอา
ขอบคุณคุณออฟด้วยนะ
บะหมี่ทรงเครื่องจานหนึ่ง เอาอะไรครับ
กลิ่น
ส้มตำไก่ย่างหมูมีก๋วยเตี๋ยว
ฝนตกเหรอ บ้านเพื่อนๆตกไหมอ่ะ เนี่ย มีกุ้งมาหลายครั้งนี้หมดเลยกุ้งก่อนตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก เหนื่อย อันนี้เห็น ว่าในหนึ่งจาน ตักเลย เลือด ขนาดไหน อืม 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 อร่อยมาก น้ำจิ้มซีฟู้ดรสมาก รสจริง ก๋วยเตี๋ยวไก่ร้านนกนะครับ อยู่พระราม 9 ซอย 51 เปิดทุกวันไม่มีวันหยุด กินเลย เยอะ น้ำซุปหน่อย น้ำเปล่า บางแคใช่ไหม นี่ตกอย่างนี่ตกอ่ะบอยๆ ซดแบบว่า มิโซะแล้ว น้ำต้มกระดูกไก่ เอาอีก ชื่นใจ นี่กากหมูก็เลิศอ่ะ150 บาทสนใจบอกนะ ทักเลย
50 บาท
พริกกรอบนะครับไม่เผ็ด มีทั้งซองทั้งกล่อง ซอง100 กรัม150กล่อง300 กรัม300 บาท เป็นกระปุก ฝนตกเนาะ ขายชิวๆ ลองให้ครบ ลองให้ครบ และจบที่ คลองแคลงจันทบุรี คลองแคลงจันทบุรีอร่อยมากขอบอกเลย ซองละแค่45 บาท3ถุง120แต่วันนี้ของขายไม่ต้องซีเรียส ขายได้อยู่แล้วขายมา46 ปีแต่เนี้ยอยากแจกดีกว่า สำหรับคนที่เข้ามาแล้วนะอยากแจก snap อันนี้ไว้แล้วก็ทักไปที่นก Restaurant แจกฟรี สบู่พีชสบู่สับปะรดไม่ขายแจกฟรีถ่าย snap ไว้นะ แล้วไว้1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3นี่แหละแล้วก็ส่งไปที่นก Restaurant แค่คุณกดแชร์ให้ รับไปเลยฟรี200 กว่าบาทไม่ต้องจ่ายเงิน แต่ค่าส่งนะพอ เพราะว่า ให้กูออกค่าส่งด้วยว่ะ นี่ ของแข็งเนี้ยชอบมาก กินตลอดเลยอ่ะเป็นคนกินเยอะจริงๆ มันกินเยอะอ้วนง่ายแต่มันก็แบบนึกว่าแบบให้รางวัลชีวิตบ้างอ่ะของแข็ง เริ่มตกหนักแล้ว ได้ยินเสียงฝนมั้ย ของเฮา must order เลยจ้ะ3ถุง120 ที่ร้านเรามีหลายเมนู ไก่ก็ไก่หมูปูกั้ง กุ้งมังกร เนื้องอก เนาะ นก ชอบแบบมันเพลินเดียว กินแล้วมันเพลิน มีปลาไหลลอยแก้วไหม ปลาไหลลอยแก้วขายดี ถ้วยละ35ถูก จากจันทบุรี3กระปุก100อยากกินอะไร อยากสั่งอะไร อยากขอเมนู ทักไปเลย Line @nokrestaurant
เดี๋ยวฮะ
ชิ้นใหญ่ แล้วหอม รสชาติแบบว่าไม่หวานเลี่ยนจนเกินไป คองแคง45 บาท3ถุง120ส่วนวันนี้ สละลอยแก้ว35 บาท3กระปุก100เดี๋ยวกินต่อ มีความสุข แต่ฝนตกหนักมาก ฟ้าคงไม่ผ่าลงมา ใครเข้ามาแล้วอย่าลืม วันนี้พี่โค้ชแจก ขึ้นมาก่อน พี่โค้ชแจกสบู่
ขอเลือกชิมของแข็งหน่อย
กินของแข็งมากินตรงนี้แล้ว มากินในกล้องแล้ว
ขอแผ่นหนึ่งนะ
เฮ้ยมากินแล้ว
พายุไปถ่ายเขาถ่ายอยู่เลย
มากินตรงนี้
พายุระวังช่วงพริกนะ
นั่ง
นี่ใช่ไหมคะ
อร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อยแค่ไหนบอกคุณผู้ชมหน่อย
มาเป็นของแข็งสดๆจากเนื้อปูเลยนะครับ
ของแข็งบ้านแกสิจากเนื้อปู ของแข็งอะไร ของแข็งอะไร
ที่มันกรอบมาจากถุง
ของแข็งกรอบ มาจากขลุงจังหวัด อะไร จันอะไร
จันทบุรี
พายุชอบมากเลยใช่ไหมของแข็ง
ใช่ครับ
อร่อยไหม
อร่อยครับ
กินโชว์หน่อย
เริ่มกินมาตั้งแต่ ต้องเริ่มกินตั้งแต่ตอนเป็นเด็กแล้วครับ
แต่เราเป็นเด็กเหรอตอนนี้โตแล้วเหรอ ฮะ
เริ่มกินได้
ฮะ
เป็นเด็กอายุ6 ขวบแล้วครับ
แล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่
7 ปีแล้วครับ
7 ขวบเป็นผู้ใหญ่แล้ว เออ อันนี้คืออะไร คืออะไรรู้จักไหม
สละลอยแก้วครับ
เก่งมาก
มาจากถุง
มาจากถุงมันสลัด109ถ้วยละกี่บาท30เท่าไหร่
35
3ถ้วยกี่บาท
100
เออ อาจจะทำมาหากินแต่สลัดลอยแก้วนี่ก็อร่อยเหมือนกันไม่หวาน แล้วก็เป็นกระปุกนะครับแพ็คอย่างดี จัดส่งได้ LINE MAN บริการนะดูในวงในก็ได้ใน LINE MAN อันนี้เราจะกินให้ดู พายุชอบกินไหมสลัด
แล้วใครมาชมบ้างอ่ะ
ฮะ นี่ไง เนี่ยหลายๆคนเลยเนี่ยกำลังชมอยู่เนี่ย ที่สยามเมื่อเพิ่งเข้ามาเห็นไหมล่ะ ชอบตรงเกล็ดน้ำแข็งเนี่ย
ใช่
เป็นเกล็ดน้ำแข็งนี้ ละมุนฟิน สละ อืม อืม
สบู่แบบนี้ขายมันก็ดีเหมือนกันนะครับ
ขายสิขายสิ
สบู่ ที่มีคุณภาพมากครับ
มีคุณภาพเหรอ อ่ะขายต่อขายต่อเร็ว ก้อนนี้เท่าไหร่129 บาทอ่ะขายไปล้างหน้า
ก้อนละ129 บาท
อืม
ล้างหน้าครับ
ขายเลย
แล้วก็มีสบู่แบบนี้อีกครับ
สบู่สับปะรด
สบู่สับปะรด
89 บาท
89 บาทครับเป็น
มาขายสิขาย
สบู่แบบถูตัวนะครับ
ล้างหน้าล้างหน้า
ล้างหน้า
ถูตัวก็ได้
มันมีคุณภาพ
มันมีคุณภาพเหรอคุณภาพแปลว่าอะไร
ประโยชน์การใช้งาน
ประโยคอะไรนะเงา เอาของแข็งไหมเอา ของแข็ง
ล้อของแข็ง
ชอบของแข็งใช่ไหม นี่ ตอนนี้กินสละอยู่ สละลอยแก้ว35 บาท
ของแข็งมาจากถุง
ลองสั่งดู บางคนอยากรู้จักอยากรู้ว่าร้านอยู่ไหน add ไลน์ไปเลยนะครับอยู่พระราม951อยากขอเมนูขอไปเลยร้านนกร้านนกคือชื่อใคร
ร้านนก
ร้านนกคือชื่อใคร
ชื่อของนก
นกไหน
นกที่เป็นลูกของอาม่าครับ
หม่ามีนกเหรอ
ใช่ครับ
อ้าวแล้วแม่พายุชื่ออะไร
แม่นก
หืม
แม่นก
นกเมืองไงเลยเหรอ คนเดียวกันมั้ง
คนละคนครับ
อืม ดูเดี๋ยวจะหมดแล้ว ภูมิใจมากเลย กินอะไรก็หมด
ใช่
เป็นคนกินน้อย แต่เห็นไหมกินจริงให้ดูเลยว่ากินจริง
แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับ
ร้านเรามีอะไรขายบ้างเล่าสิลูก
ก๋วยเตี๋ยวไก่ครับ เดี๋ยวไปเอาเลย
มาใกล้ๆเด็กไปไหน
ไปเอาเมนู
เดี๋ยวเมนู โอ้ได้เลือดนักขายมากเลยอ่ะ ลูกไม้หล่นไม่ไก่ต้น อ่ะ มา present ร้านหน่อยเร็ว อ๋อนั่ง
ถ้าเกิดเป็นบะหมี่ปูจะ150 หรือ 100ถ้าเกิดเป็นบะหมี่ปูจะมีเป็น150หรือ180ครับก๋วยเตี๋ยวหมูไก่ทรงเครื่องก็จะมี50หรือ60ครับ
ใกล้ๆพูดใกล้ๆไม่ได้ยินพูดใกล้ๆกล้อง แล้วไงอีก
ก๋วยเตี๋ยวทรงเครื่อง